สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเอมี่พยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็น random นะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่มีพลังงานตรงกับเอมี่นะคะแล้วก็มีดวงสมพงษ์กันที่มาเจอ YouTube นะคะ วันนี้นะคะ หัวข้อนะคะก็คือใครนะคะที่กำลังสับสนนะคะแล้วก็กำลังมีปัญหาในเรื่องการตัดสินใจในเรื่องของความรักนะคะ อารมณ์แบบว่าจะไปต่อหรือพอเท่านี้ หรือว่าจะพัฒนาตัวเองยังไง หรือว่าจะปรับบุคลิกยังไงให้ ความรักความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ เอาเป็นว่าเกือบดูดวงส่วนตัวแล้วกันนะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอให้ไพ่ยิปซีนะคะ บอกว่าความรักของคุณเนี่ยจะต้องไปต่อยังไง แล้วก็จะต้องแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ อาจจะเป็นหลาย ๆ สถานการณ์นะคะ เดี๋ยวลองดูกันนะว่าไพ่นะคะอยากให้คุณทำอะไรนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็เป็นการดูดวงเกือบบุคคลนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็น random อยู่ดีนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวเช่นเคยนะคะ แอดมาที่นะคะ ID Line ทันตะวันทาโร่ค่ะ มาดูกันนะ ว่าไพ่นะคะอยากแนะนำยังไงให้กับความรักของคุณนะคะ8เหรียญนะคะ เหมือนเขา เห็นแล้วนะคะว่าที่ผ่านมาคุณมีความอดทนพยายามตั้งใจนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คุณนะคะทำดีที่สุดแล้ว ปรับตัวแล้วใช้ระยะเวลามาแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ จนบางครั้งเนี่ยคนเรามันก็จะมี limit นะคะ limit ของคุณอาจจะอยู่ที่ 10 ก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็มา 80% แล้วนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถ้าคุณมองว่ามันไม่ดีนะคะ คุณกำลังคุยกับตัวเองอยู่ใช่ไหมว่า 80% แล้วจะยังไงต่อดีนะคะ จะยังไงต่อดีกับมันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ 4 ดาบนะคะ เหมือนหน้าไพ่อะเขาก็ยังจะบอกว่าเมื่อคุณมาถึง 80% แล้วอะแต่ตัวคุณเองอะก็ยังหยุดคิดนะคะ พักคิดพักผ่อนขอหยุดก่อนนะคะ หยุดณที่นี้ก็คือยังไม่บอกเลิกยังไม่เดินจากไป แต่ยังไม่แสดงออกถึงในการที่จะ action หรือทำอะไรกับความรักนะตรงนี้ สมมุติว่าถ้าอีกฝ่ายนะคะบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็เลิกกันไปเลย คุณก็จะไม่ตอบว่า yes หรือ no นะตอนนั้น คุณก็คือเลือกที่จะนิ่ง แล้วใช้กระบวนการความคิดนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเองนั่นเองนะคะ มันก็เป็นเรื่องราวที่ดีเนาะที่คุณจะต้องอยู่กับตัวเองก่อนที่จะตอบออกไปหรือตัดสินใจออกไปนะคะ ณ ตอนนี้ตัวคุณเองนะคะ เป็นควีนนะคะ เป็นควีนไม้เท้านะคะควีนไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่มีบุคลิกนิ่งเงียบขรึมนะคะ เป็นคนที่ใช้ความคิดนะคะ คุณไม่ได้เป็นคนที่วู่วามหรือใช้แต่อารมณ์เลยนะ คุณเป็นคนที่ ค่อยๆคิด ค่อยๆทบทวนนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อย่างที่บอกเนาะว่าคุณอะพยายามมา 80% แล้วนะคะ ทั้งอดทนนะคะ อยู่ให้นิ่ง อยู่ให้เงียบ อยู่แบบผู้ใหญ่ เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ โดยที่ตัวคุณเองอะไม่ได้แบบเกรี้ยวกราดนะคะ หรือว่าส่งเสียงดังโวยวายเอาแต่ใจอะไรเลย คุณอยู่ในที่ของคุณนะคะ แล้วคุณก็พยายามปรับเปลี่ยนมาแล้วหลายๆอย่างนะคะ ว้าว จะบอกว่าจริงๆแล้วว่าพลังงานของคุณน่ะ คุณไม่ต้องมีความรักก็ได้นะ เพราะว่าคุณอยู่คนเดียวเนี่ย คุณก็กินอิ่มนอนอุ่นนะคะ มีเงินใช้นะคะ คุณสามารถ support ดูแลตัวเองแล้วก็เปย์ตัวเองได้ตลอดเวลา คุณนะคะให้ความสุขกับตัวเองได้ดีมากๆนะคะ เพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คุณให้ความสุขกับตัวเองได้มากๆนะคะ หรือจะเป็นไปได้ว่าก่อนที่คุณจะมาเจอช่องของเอมี่เนี่ย คุณแบบอยู่กับตัวเองจนดีขึ้นมาแล้วนะคะ กระบวนการความคิดนะคะ การตัดสินใจหรือว่าการคิดวิเคราะห์ของคุณเนี่ยดีขึ้นมาแล้วนะคะ จึงมาเจอ random นี้ก็ได้ The High Priestess นะคะ คุณน่ะพร้อมที่จะโสดแล้วนะ ตอนนี้นะคะ คุณพร้อมที่จะโสดสวยและรวยมากนะคะ คุณนะคะ พร้อมที่จะสร้างเสน่ห์ให้คนที่มาเจอนะคะ คุณใหม่ๆเนี่ย ตกหลุมรักคุณอีกครั้ง ต้องมนคุณอีกครั้งนะคะ แล้วก็หลงเสน่ห์คุณอีกครั้งนะคะ เหมือนคลิปเนี้ยมันไม่ต้องแนะนำอะไรคุณเลยอะ่ะ เพราะว่าเหมือนตอนนี้คุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะเผชิญโลกใบใหม่ เดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะคะ แล้วก็พร้อมแล้วที่จะเรียนรู้นะคะ พร้อมที่จะเจอรักครั้งใหม่ พร้อมที่จะออกเดทแล้วด้วยซ้ำนะคะตอนนี้นะคะ คุณเป็นแบบนั้นแล้วจริงๆอ่ะขออีกสัก3ใบแล้วกันจะเป็นยังไงต่อไป โอ้โห The Empress คุณอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมนะคะ ด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณไม่ต้องสนใจเรื่องราวความรักก็ได้นะคะท่องเที่ยวเดินทางอยู่กับตัวเองนะคะ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น อะไรที่มันไม่ดีนะคะ ตัดออกไปไม่ต้องมาถามนะคะว่าคิดถูกไหม ตัดสินใจถูกไหม คิดถูกที่สุด ตัดสินใจถูกที่สุดนะคะ ถ้าความรักมันไม่ดีนะคะ เดินถอยออกมาไพ่นะคะ random นี้นะคะ cheer up เต็มที่ว่าคุณนะคะ เก่งสวยหล่อนะคะ ดูแลตัวเองได้ดี มีความสุขกับตัวเองได้อย่างดีนะคะ พร้อมที่จะออกผจญภัยโลกกว้างด้วยตัวคนเดียวแล้ว ความสุขรอคุณอยู่ เดินออกมาจากความสัมพันธ์แย่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ ไม่ต้องคิดต่อแล้วค่ะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ พอเท่านี้เดินออกมารักตัวเองดูแลตัวเองนะคะ เอาใจช่วยนะคะสำหรับใครที่ยังก้าวผ่านไม่ได้ ส่วนใครที่ก้าวผ่านมาแล้วนะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้คุณนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ในปี 2568 นี้ด้วยค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักมาที่นะคะ LINE ID นะคะ ทันตะวันทารอตได้เลยค่ะ